บอสที่หนาหวานเริ่มเลยอ่ะแบบตุ๊กตาหมด บอสจำจำแบบหนาหนาเข้าอะไรเลยอ่ะ
สวยมาก
ไอ้คนนี้น้อยอยากไปแล้ว
สวยมากเธอสวยมากจริงๆฉันชมจากใจ
บอสที่หนาหวานเริ่มเลยอ่ะแบบตุ๊กตาหมด หนาวสวยมาก อันนี้คือบวมนะพี่น้อง อันนี้คือบวมนะคะ อันนี้ยังไม่หายนะคะ
ร่วมแฮงสวย เข้ากันเป็นกันท่ามูเลยนะมาเลย
ลงกันเป็น
เข้าไปหารอ
โอ้ย
เก็บเงิน บักลาบักลา
หนาเข้ามาเลยอ่ะ
สวยมาก
หนาสวยด้วยอยากไปแล้ว
สวยมากเธอสวยมากจริงๆฉันชมจากใจพาฉันไปทำด้วยนะ
มันตกมันตกมันบวม
เออความ เรื่องแฮงสวย เข้ากันเป็นกันท่ามูไปเลยนะมาเลย
เข้าไปหารอ
โอ้ย
เก็บเงิน บักลาบักลา
ให้พาไปมูไปน้ำแดงมูไปอย่างนี้
ก็จะมาอีกก่อน
โอ้ยบอกอะไรอย่างนี้อย่างนี้ตา ถ้าเขาเอาถ้าเขาจีจีนี้เขาเอาเนี่ยฉันนี่แหละเขาบอกกันด้วยบอก พี่เบลเนี่ยสวย
มันยังตื่นเสียง
โล่งอะไรให้สวย มันก็โล่งอยู่ปากลายเลยล่ะ
เฮ็ดตั้งแต่อยู่บ้าน ไขมัน
แม่ โอ้โห ป้าดเปอีหลี ขนาดยังไม่ยุบนะคะเนี่ย
อ๋อ มันยากที่เนี่ยมันแพ้ เอาซ่อนแม่บอก อันนี้คือ หนาบอลพันยุบนะพี่น้องเด้อยังบวมอยู่บวมเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวรอลงตัวกว่านี้นะคะ บอกเลย
ขอโบท็อกอะไรตาม